สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมเรื่องราวข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สะเทือนวงการฟุตบอลไทยเปิดโฉม3กุนซือทีมชาติไทยทั้ง3ชุด หลังจากที่มาดามแป้งประกาศชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอล วงการฟุตบอลไทยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลังจากที่มาดามแป้งนวลพรล่ำซำผนึกกำลังกับ3หัวเรือใหญ่แห่งวงการฟุตบอลไทย โดยมีบิ๊กเน เนวินชิดชอบประธานสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและบิ๊กประวิน ประวิน ภิรมย์ภักดี ประธานสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดและมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเป็นผู้ชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอล แฟนบอลไทยอาจเห็น3กุนซือระดับปรมาจารย์ลูกหนังเมืองไทยเข้ามาคุมทีมชาติไทยหากมาดามแป้งนั่งเก้าอี้ประมุขบอลไทยหากมาดามแป้งได้นั่งเก้าอี้ประมุขบอลไทยจริง กุนซือทีมชาติไทยประกอบไปด้วยกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือที่พาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์2สมัยติดต่อกันกุนซือทีมชาติไทยชุดU23เป็นซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองคุมทีมและกุนซือทีมชาติไทยชุดU17เป็นเดอะตุ๊กปิยพงษ์ พีอ่อนตำนานกองหน้าทีมชาติไทย เชื่อว่าน่าจะถูกใจแฟนบอลไทยพอสมควร และล่าสุดเดอะตุ๊กปิยพงษ์ พีอ่อนตำนานกองหน้าทีมชาติไทยได้พูดผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิงว่าประกาศถอนตัวจากการชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่มาดามแป้งได้ผนึกกำลังกับ2บิ๊กใหญ่แห่งวงการฟุตบอลไทยเดอะตุ๊กได้กล่าวผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิงว่า เจ้าตัวพร้อมสนับสนุนมาดามแป้งลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลเต็มที่พร้อมประกาศถอนตัวจากการชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลเพื่อหลีกทางให้มาดามแป้งนั่งเก้าอี้ประมุขฟุตบอลไทยส่วนมาดามพอลลี่ผู้ท้าชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลอีกคนขอสู้ต่อ